ททบ5ของเรานะคะได้ดำเนินโครงการช่อง 5 ปันน้ำใจเพื่อสังคม เพื่อช่วยเหลือภาคส่วนต่างๆในสังคม วันนี้ก็มีกิจกรรมหนึ่งค่ะ รายการฟังชัดๆถนอมจัดให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยชมรมเพื่อนแท้ดูแลสังคม ไปร่วมมอบเบาะลมปูนอน และเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการติดเตียง เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ นายถนอมอ่อนเกตพลผู้ดำเนินรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ร่วมกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานครกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และชมรมเพื่อนแท้ดูแลสังคมร่วมส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดีให้ทุกคนผ่านกิจกรรมช่อง 5 ปันน้ำใจเพื่อสังคมโดยนำเบาะลองปูนอนเป่าลมพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับนางวิมลผาสุขอายุ 88 ปี นางวิมลเป็นผู้ป่วยพิการติดเตียงนะคะอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 46/281 หมู่บ้านธนวันซอยพหลโยธิน 52 แยก 41 เขตสายไหมแขวงคลองถนนกรุงเทพมหานคร สำหรับการช่วยเหลือผ่านรายการถนอมจัดให้นั้นได้รับความร่วมมือจากผู้ชมรายการและชมรมเพื่อนแท้ดูแลสังคมซึ่งเป็นกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ได้ร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นร่วมทำความดีตอบแทนสังคม ทั้งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนดำเนินการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมในฐานะที่เราเป็นทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงค่ะ
แม่ไม่มีบัตรประชาชนอยากทำบัตรให้คุณแม่ค่ะ แม่ไม่มีสิทธิ์รักษาหนูไม่มีเงินติดหนี้ที่โรงพยาบาลเล่าให้พี่เขาฟังแม่ไม่ได้ไปหาหมอมาปีกว่าแล้วค่ะเพราะว่าติดหนี้เขาไม่มีเงินไปผ่อนเขาค่ะ รายได้กับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันค่ะ
สิ่งที่ดีคืออยากเป็นแท็กซี่ตัวอย่างให้กับสังคมในมุมมองของแท็กซี่ 80,000 คันนะครับในการรวมตัวกันก่อการดีนะครับโดยมีพี่ถนอมนะครับคอยดูแลมีพี่สารวุฒิให้พื้นที่นะครับให้เราได้ทำงานกิจกรรมต่างๆแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางรายการช่อง 5 นะครับที่มอบของอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึง สนับสนุนใส่กล่องลมให้เรานะครับกล่องชมลมให้เรานะครับถึงเดือนก็มาเปิดที่เทอร์บิวของพี่สารวุฒิแล้วก็มารวบรวมปัจจุปัจจัยซื้อวันนี้ก็ให้พี่เกตได้พอสมควรนะครับเป็นข้าวสารนะครับปลากระป๋องนะครับไข่ต่างๆคือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นครับ